สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ติดถนนใหญ่นะครับ ใกล้ซอยงามวงวาน30นะครับมีที่จอดรถด้านหลัง เข้าไปด้านหลังได้เลยนะครับมีที่จอดรถอยู่ด้านหลัง ขึ้นมาหลังร้านได้เลย ครับวันนี้เรามาเจอกับเจ้า Versys1000 นะครับ touring คันใหญ่นะครับ ของคาวา คันนี้เป็นปี18นะครับ มาดูกันของแต่งเต็มนะครับ มีชิวเสริมนะครับ การ์ดแฮนด์นะครับ สปอตไลท์คู่หนึ่งนะครับ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ กันล้มท่อนบนนะครับ กล่องหลังศูนย์นะครับ มีกล่องใบบน50ลิตรอีก1ใบนะครับ รวมเป็น3ใบ ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ คอนติโรนะครับ โซ่สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนมาเลย สภาพเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับคันนี้ สปอตไลท์คู่หน้ายางหน้าใหม่ๆนะครับ สภาพขนาดนี้เดี๋ยวมาดูไมค์กันนะครับ สีคลิป เจ้าของรักษานะครับ service มาหมดแล้ว ไมล์ 40,000 กิโลนะครับ ฟังเสียงเครื่องกัน แน่นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคันต่อไป สวัสดีครับ